สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทักทายกันมาได้เหมือนเดิมนะครับ อี พี ตอนเย็นก่อนนอนนี้นะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ใครซื้อสององค์ไปแล้วจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อ่า ก็จะมีมีดเล่มละสามร้อยนะครับ นี่มีดเล่มละสามร้อยนะครับ อันนี้เป็นมีดเขาควายหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ มีดเขาควายหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งเล่มนะครับ อ่า นี่นะครับ สามร้อยนะครับ สามร้อยทุกองค์นะครับ นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นมีดงาปากกานะครับ หลวงพ่อเดิมเป็นกระดูกนะครับ นี่นะครับ เป็นกระดูกนะครับ เป็นกระดูกหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดปากมีดปากกานะครับ นี่นะครับพ่อกวยกับพ่อเดิมนะครับ อันนี้เข่าอันนี้กระดูกนะครับ อ่าอันละสามร้อยอันนี้ก็จะเป็นมีดสาลิกานะครับ นี่เล่มละสามร้อยนะครับ โอ้โหไม่ออกเลยเว้ย อ่า นี่นี่นี่เล่มละสามร้อยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ อ่า จัดไปนะครับ อ่า นี่นะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ มีดนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ <coughs> เป็นกระดูกนะครับ มีดสาลิกาก็เป็นกระดูกนะครับ นี่นะครับ เล่มละสามร้อย ไป องค์ที่หนึ่งอย่าให้เสียเวลา นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ครึ่งซีกนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่สวยๆผิวพายเงิน องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ นี่สมเด็จวัดเกตนะครับ เขาไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่สอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามก็จะเป็นผงพรายกุมารหลวงพ่อกวยนะครับ ย้อนยุคปีห้าเก้านะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นเนื้อผงพรายกุมารหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่อ่าพระกุพระกุลีลาถ้ำหีบสุโขทัยนะครับ นี่นะครับ เนื้อดินเผานะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ไปกันต่อครับ องค์ที่ห้านะครับ อันนี้ดีกว่าห้ากับหกก็จะเป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข้าตรงนะครับ นี่ห้ากับหกนะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงอ่ะ มามาชมองค์ที่ห้านะครับ นี่ องค์ที่ห้าจะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ พร้อมกรอบนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ห้าองค์ที่หกก็จะเป็นเนื้อสีดำนะครับ สวยๆนะครับ นี่เนื้อสีดำหายากนะครับ อ่าห้ากับหกนะครับ นางพญาพิมพ์เข้าตรง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับอายุร้อยหกปีนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับวัดบ้านจาดนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ด ไปกันต่อครับ องค์ที่แปดนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับองค์ที่แปด อ่ะองค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้า เอาอะไรดีนะนี่ดีกว่าปิดตาวัดห้วยจระเข้เนื้อเมกสิทธิ์นะครับมีจานทั่วองค์นะครับ นี่อันนี้จะมีรอยลั่นตามธรรมชาตินะครับองค์นี้นะครับไม่แตกนะครับแค่ลานเฉยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับผม องค์ที่สิบก็จะเป็นขุนแผนนะครับทรงพลใหญ่นะครับพระกุเนื้อดินนะครับนี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สิบ ไปกันต่อครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนะครับอ่ารูปหล่อนะครับรูปหล่อรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนี่หล่อโบราณนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสองนะครับเดี๋ยวแสงไม่พอ สิบสอง สิบสามเอาเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับ อ่าพร้อมซองนะครับอันนี้เขียนว่าพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสองนี่ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับก็น่าจะใช่เหมือนกันนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าสิบสอง สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่ก็จะเป็นพระผงปากน้ำนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับพระผงปากน้ำนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับยันลึกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่สิบห้าก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับก้นระฆังนะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกอ่าปิดตาหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์อีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับเนื้อสำริดกับเงินนะครับพระอุปคุตเนื้อสำริดกับเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดอ่าวัดเกตอีกหนึ่งองค์นะครับนี่หูปะบ่านะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับอ่าเป็นพระรอดทรงเครื่องนะครับพระรอดทรงเครื่องนะครับ นี่นะครับสิบเก้านะครับพระรอดทรงเครื่อง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระกุมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับพระกุมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดฉลองหลวงพ่อแช่มนะครับอ่าเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อแช่มนะครับเหรียญชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อปากก้านะครับปีหนึ่งเก้า ยี่สิบสามองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ <coughs> อ้าวชินราชนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบห้าอ่าพระกุพระกุเนื้อดินนะครับยี่สิบห้านะครับพระกุเนื้อดิน องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับกรุงเทพนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก นี่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าพระกุท่ากระดานเนื้อชินเงินนะครับพระกุท่ากระดานเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับอ่าพระกุเช่นกันนะครับชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินเงินนะครับปิดทองโบราณนะครับองค์นี้ยี่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพิมพ์สามชั้นหรือว่าเขาเรียกว่าพิมพ์ก้างปลานะครับยี่สิบเก้าอ่าสามสิบ สามสิบก็เป็นพระคงของหลวงปู่ภูวัดอินเช่นกันนะครับหลวงปู่ภูเอาพระคงมามากดพิมพ์นะครับอ่ายี่สิบเก้า สามสิบเป็นของหลวงปู่ภูนะครับวัดอินทราม องค์ต่อไปครับสามสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์กระไหลเงินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อปากก้านะครับหรือเอ้ยเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อกระไหลเงินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง ต่อไปครับ สามสิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับสามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่สามเกอนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบหกนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบหกวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับกุเก่านะครับพิมพ์เส้นได้องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับสามสิบแปดก็จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับนี่สวยๆเลยนะครับยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สามสิบแปดนะครับ แหมเสียวหักเหลือเกิน นี่นะครับสามแปดนะครับยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับนี่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้าอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระผงยาหลวงปู่บุญนะครับ สามสิบเก้านะครับลงรักนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับสี่สิบอ่าพระกุนะครับพระนาคปกเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับพระนาคปกเนื้อชินเงิน องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับอ่าเหรียญ หลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญหลวงปู่ดูรุ่นแรกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบสองอ่าพระนาคปกนะครับนี่พระนาคปกนะครับเนื้อเก่ามากๆนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสามนะครับ นี่เลยเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่องค์นี้สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับสี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้าอ่าพระกุเนื้อดินนะครับไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับนี่พระกุเนื้อดินนะครับสี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับสี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนชุบทองนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเก้าพระหล่อโบราณไม่ทราบที่เช่นกันนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับก็จะเป็นสมเด็จร้อยปีวัดระฆังนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับร้อยปีวัดระฆังนะครับ <coughs> นี่ด้านหลังมีตายางนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยนะครับองค์ละหนึ่งร้อยนะครับใครซื้อองค์เดียวมีค่าจัดส่งนะครับใครซื้อสององค์ก็จะส่งฟรีนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดครับผม อ่ะ ไปกันต่อ หนึ่งไอห้าสิบเอ็ดนี่องค์ที่ห้าสิบเอ็ดก็จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับเป็นเป็นพระกิ่งใกล้เงินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองพระกุเช่นกันนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นพระพิฆเนศนะครับเนื้อสำริดกับเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับห้าสิบสี่นะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายอ่าสองทุ่มสามทุ่มผมก็จะนอนแล้วนะครับสามทุ่มผมก็จะหลับแล้วไม่ต้องโทรมากันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับห้าสิบห้าก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะครับนี่ไม่รู้ปีไหนนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับพระเปิมนะครับนี่พระเปิมนะครับนี่แร่ดอกมะขามนะครับห้าสิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับนี่เลยเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับวัดเกตหกชั้นนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับ ห้าสิบเก้านะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับผมองค์ที่หกสิบนะครับอ่าพระรอดนะครับพระรอดนะครับ พระรอดนะครับนี่เนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบ องค์ต่อไปครับหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะครับอ้าวนี่หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางนะครับนี่หกสิบเอ็ดอันนี้หกสิบสองนะครับนี่จัดไปนะครับจัดไป องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสามพระรอดเนื้อชินเงินนะครับนี่ปิดทองนะครับพระรอดเนื้อชินเงินนะครับปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสี่อ่าพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่จับโบราณโบราณเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยทำมาหลวงพ่อมุ้ยอะครับ วัดเท้างูทองอะไรนะครับนี่ทองแดงลมดำเดิมๆนะครับหกสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบหกอ่าสมเด็จก้างปลาหลวงปู่ภูอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบหก องค์ต่อไปครับหกสิบเจ็ดก็จะเป็นปกโพนะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับนี่หกสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบแปดก็จะเป็นนี่เลยหลวงปู่ทวดเอ้ยไม่ใช่หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทบนะครับครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับหัวไม้ขีดครึ่งองค์นะครับหกสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญ เหรียญอัปปาก้านะครับวัดบ้านแหลมรุ่นแรกนะครับหกสิบเก้าองค์ต่อไปครับ เจ็ดสิบก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับ อ่าไปกันต่อครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ พระกุอ่าพระกุลีลานะครับเนื้อชินเงินนะครับปิดทองนะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองอันนี้ก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับคล้ายๆหลวงพ่อเงินนะครับนี่ ไม่รู้ที่นะครับเจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่นะครับนี่เป็นพระคงนะครับพระคงนะครับ เจ็ดสิบสี่นี่ก็น่าจะกุเดียวกับพระคงนะครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่เจ็ดสิบสามนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ นี่ ต่อไปครับเจ็ดสิบห้าอ้าวหลวงปู่แหวนนะครับชุบทองอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายเนื้อปากก้านะครับเจ็ดสิบหก องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับนี่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับอ่าพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบนะครับ อ่าเหรียญ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับ ต่อไปนะครับแปดสิบเอ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับอ่าเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมชุบทองอีกหนึ่งองค์นะครับปีหนึ่งหกนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับแปดสาม แปดสี่นะครับอ่าหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับแปดสาม แปดสี่นะครับนี่ ต่อไปนะครับแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดอ่าเป็นพระผงสุพรรณเนื้อสีดำนะครับนี่ยังมีเหลืออีกนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวมาดูแปดสิบห้านะครับนี่แปดสิบห้า ไปครับแปดสิบหกนะครับสวยทั้งหมดนะครับเนื้อสีดำนะครับสวยงามมากๆต่อไปครับแปดสิบเจ็ดนะครับนี่สวยทุกองค์นะครับ องค์ต่อไปครับแปดสิบแปดองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับนี่นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็รีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับอย่าลืมมีดนะครับอ่ามีดเล่มละสามร้อยครับสวัสดีครับ